เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถ้ามันใสแห้งจนออกน้ำดำๆแบบใสแดงตัวกุ้งมันก็จะออกดำๆเนี่ยนะ
เป็นใสเนาะไอ้เนาะ
เบิ่งจังไดล่ะจังซี่
<laughs> นี่ครับเห็นอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะปาด
เอามารวมกันเบิ่ง
นี่เฮาดักดนปานใดครับนี่ได้ซ้ำนี่
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่ง
แม่น
ปาด ปาดปาดปาดจมจม <laughs> จมก้นเบิ่งได้
เอาขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้
โอ้ ครับ
บ่เป็นหยังกุ้งบ่ตาย
โอ้ บ่ตายง่ายเนาะครับอ้ายเนาะ
โอ้ยเอาขึ้นเมื่อบ้าน3
บาด
ชั่วโมงมันยังไต่เสืออยู่
ปาดคือหลายแฮงเลยครับ ชั่วโมงเดียวบ่ครับนี่เฮาดักนี่
แม่น
โอ้
เดี๋ยว
ยตายตายพี่น้องครับปาด
อันนี้คือสิเอาไปก้อยมื้อแลง
อลังการแฮง โอ้เขาสั่งบ่ครับนี่ โอ้ยสดๆเลยครับนี่โตใสงามแฮงอู้มีแต่ตัวไข่ตัวครับอ้ายนี่
นั่นเนี่ย <laughs> ใครก็ต้องเอาไปแหละ
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน FC ทุกท่านนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับเป็นอาชีพนะครับที่ การตลาดนี่มีอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ขายจนบ่พอขายนะครับเป็นอาชีพ เสริมหรือว่าผู้ใดสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับพี่น้องเด้อเป็นการเลี้ยงกุ้งฝอยครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นจะพาพี่น้องเฮาไปทำความรู้จักกับไอ้โตนะครับ ไอ้ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฮู้จักอีกจักเทื่อนะครับไอ้
ครับชื่อโตครับผมอยู่ไอ้บ้านหนองยาว
ครับ ครับ
บ้านหนองยาวเฮานี่แหละไอ้ตำบลโพนงามอำเภอเดช
ครับ
จังหวัดอุบลนะครับ
ครับผม โอ้ไอ้ ท้าวความหลังให้ฟังให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟังอีกนะครับพื้นที่หม่องนี้เมื่อก่อนมันเป็นหยังมาก่อนครับไอ้
แต่ก่อนนะครับหม่องนี้มันก็เป็น ไร่นา
ไร่นา
แม่นเป็นไร่นาขึ้นไปเบิดนั่นแหละแถวนี้
โอ้
ข้างบนก็แม่น
ครับ
แต่ว่า ก็คือ ข้าวมันก็บ่ค่อยได้ดอก
ครับ
มันก็งามแหน่บ่งามแหน่เนาะ บวกปีนี้ เพิ่นว่าปุ๋ยมันแพง <laughs> ตามเพิ่นว่า
<laughs> ครับ ครับ
ก็เลย คิดอยากลองเปลี่ยนวิธีเบิ่งนะ
เฮาได้ไอเดียมาแต่ไสครับมาเลี้ยงกุ้งฝอยนี่ครับไอ้
ไอเดียนี่บ่ครับแต่ก่อนก็คือ อัน เฒ่าแม่กับพ่อเพิ่นเลี้ยงปลาหมอเนาะปลาหมอแปลงเพศ
โอ้ครับ
บัดนี้ มันผัดเกิดกุ้งฝอยนำในบ่อ
ครับ
เพราะว่ามันได้กินอาหารนำปลาหมอ หลาย เกิดขึ้นหลายแรงนะ
หลายเลยแม่นบ่ครับไอ้
แม่นครับก็คือตัวนั้นแฮ่งคักกว่านี้แบบว่ายามเราจะเอานี่เอาสวิงสอนเอาเลยย่างตักเอา
กุ้งฝอยเห็นบ่ครับ
แม่นยามเช้ามันจะก่อนเช้ามืดนะ
ครับ
มันจะขึ้นมาเป็นแพเห็นตัวเลย
โอ
ย่าง้ตักเอาเลย บาดมันก็ เอาไปลงตลาดมันก็ขายดี
โอ้แฮ่งคนอีสานบ้านเฮานี่แฮ่งมักแฮ่งแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
อ๋อ
โลหนึ่งนี่คราวเดียวเบิด
ครับ
แบบแบ่งขายใส่ถุงนำบ้านเรานี่นะครับ
ครับ
เฮ็ดเป็นถุงละ20-30แต่ก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ
เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว
โอ้มันอ้ายเลี้ยงมาดนแล้วบ่ครับเลี้ยงกุ้งฝอยแบบมีแต่กุ้งฝอยอย่างเดียวเลยตอนนี้
ประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภาครับจักเดือน5-6 เดือน
พฤษภาโอ้ 5-6 เดือน
แม่นของ4บ่อนี่เดะ
4 บ่อตอนนี้เรามีอยู่4 บ่อ
แม่นที่เป็นกุ้งฝอย ก็กุ้งฝอยอย่างเดียว4บ่อ
ครับ
ก็บ่แม่นอย่างเดียวหรอกมันมีเอาปลาซิวมาลงนำ
อืม อืม
อยู่บ่อข้างล่างลองเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าเหมือนมันจะบ่เป็นศัตรูกันนะก็
ครับ
ลองเอามาแจมกันเบิ่ง
เหมือนกับเขาอยู่นำกันได้บัดดินที่อ้ายเลี้ยงนี่มันบ่น้ำมันบ่ซึมบ่ครับเป็นดินประเภทจั่งใดครับอ้าย
แม่น มันก็มีแหน่อยู่เดะครับเป็นดินทรายเรานี่แหละ
ดินทราย
มันก็ซึมอยู่บางหม้องมันก็แบบ คูมันคันมันเป็นคันเฮ็ดใหม่เนาะมันก็พังแหน่อยู่
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็ซ่อมเอาไปนำ
ถ้าน้ำบกเราก็ใช้วิธีการเติม
แม่นครับ
น้ำเป็นโซลาร์เซลล์น้ำบาดาลเรานี่บ่ครับอ้าย
แม่นครับนี่เด้โซลาร์เซลล์ตัวนี้
อืมครับ
คือจะเติมอยู่ตลอดแม่นน้ำเต็มหรือว่าน้ำถึงระดับเรา
ครับ
ที่ต้องการอยู่แล้วเราก็เติมเพราะว่าหยัง
ครับ
ก็เติมแต่ว่าปล่อยมันล้นออกข้างล่างเนาะ
โอ้
เหมือนเอาน้ำใหม่เข้าให้มันนำ
ครับเหมือนการถ่ายน้ำเลยเนาะครับมา
แม่นเป็นการถ่ายน้ำ
เป็นการเฮ็ดน้ำวน ไปในตัวเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ แต่ว่าช่วงนี้ บ่ต้องเติม <laughs> ระบายออกอย่างเดียว
<laughs> ระบายออกอย่างเดียวพายุเข้า
เออ
บ่หยุดจักมื้อเลยครับฝนนะครับจังหวัดอุบล
ระบายออกก็สิจนสิบ่ทันนะ
อืมบัดนี้แต่ละบ่อนี่อ้ายเอาพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยหลายปานใดครับ
คือ มันก็มันเอามาหลายรอบเนาะเพราะว่าเจ้าของเตรียมบ่อพ่อแม่พันธุ์ไว้แต่ก่อนข้างบน
อืม
ก็เลยน่าจะประมาณบ่อละ2 โลได้อยู่
บ่อละ2 โล
บ่อใหญ่ บานบ่อข้างบนนี่ก็ พอตัวนี้ขยาย ก็เอาตัวนี้แหละ ขึ้นมาใส่ต่อ
อืมเราก็ขยายกันเองมาไว้ อีกบ่อหนึ่ง
แม่น มันก็คราวเดียวแล้วมันก็
โอ้
แพร่
อู้พู้นครับพี่น้องนั่นขึ้นมากินแล้ว <laughs> ยามกลางเว็นนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเด้อครับ ขนาดตอนกลางวันนะครับพี่น้องนี่ อุ้ยกุ้ง
เป็นฝูงเด้บ่แม่นว่าเป็นน้อยๆ
เป็นฝูงเลยแม่นบ่ครับอ้าย
<laughs>
เห็นกันจะๆครับพี่น้อง
นี่ยามกลางเว็นคันยามแลงนี่ หลายกว่านี้
โอ้เป็นแพเลยบ่ครับอ้าย
หลายเท่าอยู่ แม่นครับ
โอ้ยคือหลายแฮงเด้อครับพี่น้อง
อย่างที่เบิ่ง มันเอาลงได้เม็ดอาหารบักใหญ่มัน
มันกุมเอาลงเนาะครับเนาะ
<laughs> 4-5 ตัวมันพากัน จองลง
โอ้แต่เสียดายมันเป็นยามกลางเว็นพี่น้องอาจจะบ่เห็นปานใดแต่ว่าบ่าวสลาม ว่าหลายคักแล้วครับส่ำนี้ เรามีม้วนดักไว้นำบ่ครับอ้าย
ดักไว้มีอยู่ครับเพราะว่าสิเอาขึ้นไปขาย กุ้งเต้นมื้อแลงนี่แหละ
เดี๋ยวให้อ้ายเราพาไปเบิ่งครับ โอ้นี่บ่ครับหม้องเราเตรียมไว้
แม่นครับอันนี้เฮาคือ สิบ่เอาไอ้ออกจากน้ำเก่ามันเลยนะ
โอ
คือ้เราดักแล้วก็เตรียมไว้นี่ไอ้เอาไว้บ่อพักอยู่กับบ่อมันเลยกับบ่อเลี้ยงเลย
ครับ ครับมันลึกบ่ครับบ่อนี่
บ่ลึกปานใด
ครับ
<laughs> แต่ก็เปียกอยู่นะ
อ๋อครับผมลองเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวไปดึงมาให้เบิ่ง
ครับครับ
คือสิบ่ง่ายดอก
<laughs>
อันนี้ก็เตรียมไว้มันก็มีทั้งขายเป็นกุ้งเต้นบางคนเพิ่นก็มาซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปนำ
อืมพ่อแม่พันธุ์เขาขายจั่งใดครับอ้าย
ก็เอาไว้ พ่อแม่พันธุ์ผมก็ขายตัวละบาทครับคัดให้
โอ้ตัวละบาทเป็นไข่อย่างเดียวเลยบ่ครับอ้าย
ไข่อย่างเดียวครับ
อืม
ตัวนี้ก็เอาไว้คัดพ่อแม่พันธุ์นำ
ครับ
แล้วก็เอาไว้
บัดถ้ากุ้งเป็นชุดเด้อครับอ้ายเราเลี้ยงขายจั่งใดครับ
ถ้าเฮ็ดเป็นกุ้งเต้นชุดละ50 บาทครับ
ชุดละ50
แม่นแต่ว่าอยากเอาไปปรุงเองก็ได้ก็50คือกัน <laughs> แต่ก็ให้กุ้งหลายขึ้นกว่าเก่านะ
<laughs> อ๋อ บู๊ยเนี่ยเบิ่งระยะไกลครับกุ้งใสแห้งงามแห้งมันขึ้นอยู่กับน้ำนำเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ เราต้องถ้าอยากให้กุ้งโตงามก็ต้องคุมน้ำให้งามคุมน้ำให้ได้
ครับ โอ้ให้น้ำมันใสๆจั่งซี้ครับพี่น้องเบิ่ง
ถ้ามันใสแห้งจนออกน้ำดำๆแบบใสแดงตัวกุ้งมันก็จะออกดำๆเนี่ยนะ
เป็นใสเนาะอ้ายเนาะ
เบิ่งจั่งใดล่ะจั่งซี้
<laughs> นี่ครับเห็นอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะป๊าด
เอามารวมกันเบิ่ง
นี่เฮาดักโดนปานใดครับนี่ได้ซ้ำนี่
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่ง
แม่น
ป๊าดป๊าดป๊าดจมจม <laughs> จมก้นเบิ่งอ้าย
เอาขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้
โอ้ ครับ
บ่เป็นหยังกุ้งบ่ตาย
โอ้ บ่ตายง่ายเนาะครับอ้ายเนาะ
โอ้ยเอาขึ้นเมื่อบ้าน3
ป๊าด
ชั่วโมงมันยังไต่เสืออยู่
ป๊าดคือหลายแฮงเลยครับชั่วโมงเดียวบ่ครับนี่เฮาดักนี่
แม่น
โอ้
เอา
ยตายตายพี่น้องครับป๊าด
อันนี้คือสิเอาไปก้อยมื้อแลง
อลังการแฮง โอ้เขาสั่งบ่ครับนี่โอ้ยสดๆเลยครับนี่โตใสงามแฮงโอ้มีแต่ตัวไข่ตัวครับอ้ายนี่
นั่นแหละ <laughs> ไข่ก็ต้องเอาไปแหละ
ที่สิมาคัดเนาะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดอยากได้เป็นพ่อแม่พันธุ์เฮาก็คัดมันก็ต้องเสียเวลาก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็เข้าใจอยู่กว่าสิคัดได้
นี่ครับเป็นไข่ๆจังซี่เนาะครับเนาะตัวละบาทป๊าดนี่ครับนี่
แม่น คัดก็บ่แม่นว่าสิเอาแต่ตัวไข่ให้หรอกตัวบ่ไข่ตัวหยังติดมาเราก็บ่ได้นับนะเราก็ให้ไปเลยแหละ
ก็เหมือนกับแถมไปเลย
แม่นแล้วก็แถมอีกหลาย
ครับชั่วโมงหนึ่งได้ซ้ำนี่จักหลังมันครับไอ้
6 หลังครับ
หกหลังชั่วโมงหนึ่ง
ใส่3 บ่อบ่อละ2บ่อละ3
โอ้ใส่แบบง่ายๆเลย <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆเลย
แม่น นี่ใส่ไว้เบิ่งจักมีบ่มี
โอ้มันยังกังเว้นเนาะครับเดี๋ยวตัวนี้เขาแช่น้ำไว้ก่อนป๊าด
<laughs> ประมาณโลกว่าอยู่
โอ้โลกลัวแล้วครับสมบูรณ์เป็น12
แม่น
โลสมบัติจักนี่
ถึงบ่ มัน
ถึงแล้วครับนี่ไอ้ป๊าดเบิ่งดีครับพี่น้องบ่ได้โม้ได้ครับนี่มันเป็นอีหลีเลยได้นี่กุ้งฝอยงามๆนะครับเลี้ยงและประสบความสำเร็จพร้อม โอ้ยกุ้งตัวงามแฮง กุ้งสาวกุ้งแม่ไข่
บ่าวฉลามต้องมากลางคืนก็อยากเห็นสิพายาม
ผมสิมาอยู่ครับผมสิหาโอกาสมาอยู่ครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งตอนกลางคืน
นี่แหละจั่งว่าอั่น
นะครับ
ลูกค้าเพิ่นมักมันโตงาม แล้วมันก็บ่มีอั่นเขาเอิ้นหยังเกาะพวกฝุ่นพวกไอ้
ครับบ่มีสิ่งเจือปนเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
บ่มีปน คืออันนี้
มีแต่กุ้งอ้อยต่อย
จับเทเลยเดะนี่บ่ได้มาเลือกฝุ่นเลือกหยังเลย
บ่ อุ
ฝนก็สิตก้ก็มี
ยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
เป็นคือจั่ง
บ้านเฮาให้อาหารเขากินจั่งใดครับอ้าย
ให้อาหารบ่ครับมัน ผมใส่อาหารอยู่สอง สามอย่าง แต่ตอนนี้ให้สองอย่าง
ครับ
ไอ้อาหารเม็ดจมมันเบิด
อืม
ก็ให้เป็นอาหารเม็ดลอยนี่แหละครับ
ครับครับ
เม็ดลอยก็คือเป็นอาหารปลาดุก
โอ้
สลับกับ ห้ำ
ครับ
ห้ำเป็นห้ำอ่อนนะครับแบบอ่อนเลยอ่อนแบบ
โอ้เป็นห้ำอ่อนๆเลย
แม่นที่เราไปซื้อตามโรงสีใหญ่นั่นนะ
โอ้ลุงสีใหญ่มันจะแยกห้ำ
เขาสิแยกห้ำมีห้ำอ่อนห้ำกลางห้ำแก่
โอ
ห้ำรวมอิหยังเขานั่นแหละแต่ว่าเราเอา
้
อ่อนที่สุด
ครับ มื้อแลงเด้อครับผู้ใดจองคิวไว้ <laughs> เตรียมซิกเลย โอ้เฮาก็เตรียมไว้จังซี่ให้เขาอยู่น้ำเก่า
แม่นครับ
ถึงเวลาเฮาเอาขึ้นไปอยู่ได้ 2-3 ชั่วโมงเลย แม่นบ่ครับอ้าย
โอ้ยอยู่3 ชั่วโมงก็ยังเสยอยู่เอาขึ้นเมือบ้าน
โอ้ยังเสืออีกแสดงว่ากุ้งนี่แข็งแรงแฮงได้ครับนี่เนาะ
แข็งแรงครับเพราะว่าไอ้ลูกค้าที่มารับพ่อแม่พันธุ์ไป เพิ่นอยู่วาริน
ครับ
บ่มีออกบ่มีหยังมาเลยเดะเพิ่นว่าสิมาขอมารับเองนะ เพิ่นก็เอาลังโฟมมาใส่ จากนี้ไปวารินจักกิโล เพิ่นมาเอาเมือเพิ่นว่า
ครับ
เอาไปปล่อยบ่ตายเห็นตายอยู่สองตัวกุ้ง 1,000
<laughs> โอ้
เลาก็ถูกใจอยู่เลาว่ามันแข็งแรงดีเลาว่า
ครับ อืม บาดนี้กุ้งนี่เฮาก็ได้ทั้งปีเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ได้ทั้งปีครับ ถ้าเรา จัดการได้ก็คือระวังได้อย่าให้ปลาเข้ามานั่นนะ
โอ้ ศัตรูเขาคือปลาพวกปลากินเนื้อกินปลานิลปลาอิหยังจั่งซี้บ่ครับอ้าย
แม่นครับ ปลาเข็งปลาดุกปลาข่อ
โอ
ปลานิลพ้วกนี้แหละครับบ่มีก็ดีบ่มี
ครับ อืม บัดนี้การเตรียมบ่อครับเดี๋ยวเว้าให้พี่น้องเราฟังก่อนบัดหา ผมรู้จักแล้วว่าพี่น้องเริ่มสิสนใจนะครับ อันการเตรียมบ่อครับเราต้องเตรียมให้มันเป็นลักษณะจั่งใดครับอ้าย
เตรียมบ่อบ่ครับก็คือ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะบางสูตรเพิ่นก็ ความลึกความตื้นเนาะแต่บ่อของผมเฮ็ดนี่คือ
ครับ
มีหม้องลึกแล้วก็หม้องตื้นก็คือให้มันเป็น
ครับ
slope ขึ้น
อ๋อ
คือเพื่อหยังเพื่อให้มันมีหม้องลึกก็เพราะว่า ถ้าหน้าแล้ง
ครับ
มันร้อนเนาะน้ำ
ครับ
ก็ให้แบบว่ากุ้งมันมีหม้องอยู่ลึกๆแต่ว่าเวลากลางคืนมันสิขึ้นมามันจะมักมาอยู่น้ำตื้น
ครับ
คือเป็นหาด
อืม
น้ำตื้นๆจั่งซี้พวกลูกกุ้งตัวน้อยๆมันสิมาอยู่นะ
ครับ โอ้ยามมื้อคืนมันสิแซวซะเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นมันก็มาอยู่นำหญ้านำหยังตาเป็นแดงๆนั่นล่ะครับ
อ๋อรกๆนั่นเราก็ปล่อยเรื่อยๆบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
เป็นแหล่งหลบอาศัยของเขา
ปล่อยไว้เลยก็คือบ่ต้องทำความสะอาด
ครับ
แต่หมายถึงว่าบ่ให้รกแรงนะ <laughs> ก็พอให้มีแหน่หญ้าตามขอบบ่อเนาะ
<laughs> ธรรมชาติของเขาเนาะครับอืม
แม่นให้เขาได้หลบ ถ้าให้อาหารสังเกตเบิ่งว่า กุ้งมันจะเริ่มขยับอยู่ใน พุ่มไม้ก่อน
อืมครับ
มัน คือเหมือนว่าเขาอยู่หั้น
ครับ
บานค่อยจะออกมากินอาหารข้างนอก
อ๋อเริ่มถูกกินถูกหยังแล้ว
เห็นบ่มันจะติ่งอยู่นำหญ้า
ครับ
นำอันนี้
โอ้
แล้วเราก็ เตรียมบ่อก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ ใส่หยังก็ว่าปรับสภาพบ่อเนาะก็คือกันกับการเลี้ยงปลา
อืม เราก่อนเราสิลงน้ำเราก็เทปูนขาวปูนหยังก่อนบ่ครับหว่านปูนขาวปรับกดด่างก่อน
แม่นก็ หว่านปูนขาวก็ใส่ขี้งัวขี้ควายบ้านเรานี่แหละ
อืม
ก็เฮ็ดคือกันเลยกับปลา
ครับ โอ้
นะ แล้วก็เอาน้ำเข้าประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็ได้ก็จั่งเอากุ้งลง
ครับ
เพื่อให้มันมีอาหารของมันนำอยู่ตามน้ำ
อืม คืออาหารธรรมชาติเขาก็จะหากินตามระบบของเขาแต่ว่าเราก็มาให้เป็นอาหารเสริม
แม่น
เป็นอาหารลอยจั่งซี้อาหารปลาดุกบ่ครับนี่
แม่นครับ แม่นครับ
อาหารปลาดุก
อันนี้ใส่เม็ดใหญ่แต่ก่อนใส่เม็ดน้อยที่โปรตีนสูงกว่านี้นะครับ
ครับ มันเบิดเร็วบ่ครับ <laughs>
<laughs> มันเบิดอันนี้ เอาซื้อมาดักซื่อๆมันรอด
อ๋อ
<laughs> เม็ดน้อยมันรอดออกจากไอ้
อ๋อ ครับ
ตุ่มกุ้ง
ครับตอนนี้อ้ายกำลังดักอยู่
<laughs> แม่นครับ
อืมนี่ครับ
เลยเอาเม็ดใหญ่เลยบ่ให้มันรอดออก
อู้นี่ครับขนาดตอนกลางวันนะครับพี่น้องตอนกลางคืนน่าจะคักกว่านี้เนาะอ้ายเนาะ
มันบ่ขึ้นเด้นี่
มันบ่ขึ้นบ่ครับหลายส่ำนี้ยังบ่ขึ้นอยู่บ่นี่
ปกติมัน บ่
ว้าย <chuckles> พู้นครับ
คันยามแล้งนี่ เป็นขาวๆเต็มเลยแหละ
โอ้ ส่ำนี้มันสิถูกหลายปานใดครับนี่เราดักจักชั่วโมงแล้วครับนี่
ห่วยพอครึ่งชั่วโมงอยู่ว่ามาบัง <laughs>
น่าจะถึงแล้วมั้งครับ
ประมาณ อยากยกเบิ่ง ยกลองยกเบิ่งติ เดี๋ยวสิยกให้
อ๋อครับ
ปิเลือกแหน่อยู่เดะนี่
<laughs> ครับ เดี๋ยวให้อ้ายเลายกให้เบิ่งครับพี่น้อง
มันบ่ขึ้นคันยามแล้งส่ำนี่เต็มแล้ว ครึ่งชั่วโมงนี่ก็หลายเติบแล้ว
น้ำพี่หมอบมายาลาบนี่ปลูกบ่ครับหรือว่ามันเกิดเองครับ
<laughs> อันนี้อนุรักษ์ไว้ตั่ว พอได้อั่นกอขาเจ้าของเล่น
<laughs>
เอาออกจั่งใดก็บ่เบิด <laughs>
โอ้ขนาดแป๊บเดียวเนาะครับอ้าย
นี่ มันก็พอได้อยู่มันบ่หลายหรอก
ครับ เป็นพวกลูกมันมาเนาะครับเนาะ
แม่น
นะครับพี่น้อง
พวกหน่วยกล้าตายมากกลางเว็น
ครับ
ปกติเขาสิมากลางคืนกันซุมนี้บ่ย้าน
<laughs> บ่ย้านก็ถือว่าหลายเด้อครับเขาซ้ำนี่ปกตินี่จะบ่เห็นกุ้งเขานะครับแค่ เอาลงแป๊บเดียวเนาะอ้ายเนาะ
ก็วังมานี่แหละวังคุยกัน เนี่ย นี่มันก็
แต่ถ้าคนสั่งนี่เฮาก็มีอยู่ตลอดเลยแม่นบ่ครับอ้าย
มีครับแต่ว่า
อ้ายเฮ็ดตามออเดอร์แม่นบ่
ตามออเดอร์ครับหมายถึงว่า คือยามแลงผมสิมาใส่ไว้แล้วผมจะคำนวณวันใดประมาณจักชุด แล้วก็จะเปิดรับออเดอร์
อืม ครับ
บ่เกินนั้น
โอ
ได้10 ชุดก็บอกเขาว่า10ชุดเต็มก็คือปิดนะครับ
้ บัดเฮาขายทางใดครับอ้าย
ขายหน้าบ้านได้ล่ะ
<laughs> ขายหน้าร้านหน้าบ้านเฮาเองเลย
แม่นครับ
โอ
แต่ขายห้น้าร้านก็ยัง ก็โพสต์เฟซขายนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันก็เสื่องเฮ็ดอยู่หลังบ้านแหน่ช่วงแรกๆเพราะว่าเอามาตั้งหน้าบ้านบางคนก็มาคุ้มเอาไป
อืม
อัน ผู้สั่งไว้ก็บ่ได้จังซี้ <laughs> ก็เลยลงมาหาให้เขาใหม่
<laughs> ครับมาหยาดเอาเลย
<laughs> เพราะว่าอยู่หันก็เฮ็ดกับข้าวขายอยู่
แต่ว่า ครับโอ้หลากหลายอย่างเลยครับ
ลูกค้าเพิ่นก็มาหาซื้อกับข้าวเพิ่นเห็นจังซี้เพิ่นก็มาคุ้มเอาก็มี
ครับ อ้ายครับ
ก็ได้ให้เพิ่น
อ้ายใช้เวลาการดักนี่ที่ว่าเป็นชุดเป็นหยังนี่เฮาบ่ได้ดักข้ามคืนจักเทื่อเลยบ่ครับอ้าย
บ่ครับ ดักประมาณ5 โมงแลง บ่เกินทุ่มหนึ่งก็มาเอาขึ้นแล้วครับ
เป็นหยังเฮาคือบ่ให้มันสอดแจ้งไปเลยมันแฮ่งสิได้หลายตัวครับอ้าย
มันทั้งแต่ก่อนก็ สอดแจ้งนะ
ครับ
แต่ว่ามันมีปัญหาคือมันมีพวกกระปูนาพวกปูนามาเข้า ตุ่มละ 10ตัวก็มี <laughs> แม่นมันมากัดตุ่มขาดมันมาไล่กุ้งจั่งซี้นะ
อ๋อ มันก็มากัด โอ้ อ๋อ
บัดก็เลยสังเกตเบิ่งว่า ประมาณจักชั่วโมงอาหารที่เราใส่มันจะหมด
ครับ
คือถ้ามันหมดแล้วกุ้งมันก็บ่ค่อยมาเข้าแม่นบ่ล่ะเราก็บ่จำเป็นต้อง
อ๋อ
เอาไว้นานเราก็เก็บขึ้นได้เลย
เก็บขึ้นไปไว้หม้องพักเฮาเลย
แม่นครับ
ถอกๆไว้หั้นเลย
แต่ว่าต้องดูแหน่เพราะกลางคืนมันต้องมาเปียกน้ำอีก
อืม
<laughs>
<laughs> ครับ อ่าครับอ้ายแล้วสุดท้ายนะครับมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาแหน่ครับการเลี้ยงกุ้งฝอยนี่ ตลาดเป็นจั่งใดแล้วก็มันดีจั่งใดครับอ้ายดีกว่าเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างอื่นบ่ครับ
การเลี้ยงกุ้งฝอยบ่ครับสำหรับผมเองก็คือ ตลาดมันยังบ่หลายนะ
ครับ
แล้วคนก็กินได้ทั่วๆไปไผก็กินกุ้งฝอยเนาะ
ครับ ครับ แม่น
ที่นี่
แม่นแต่อีสานเราเนาะครับเนาะ
โอ้ที่เด็ดเลยแหละ
<chuckles> ครับ
ที่นี่เรื่องอาหาร
ครับ
ก่อนหน้านี้ผมเคยเลี้ยงปลาเนาะพ่อกับแม่เลาก็เลี้ยงปลาขาย คนละเรื่องเลยกับเลี้ยงปลา
ครับ
คืออาหารกุ้งนี่มันจะเราจะบ่เปลือง
อืม
เพราะว่ามันตัวน้อยมันก็บ่กินหลาย
ครับโอ้
คือเลี้ยงมานี่ ไอ้อาหารที่ลงนี่นับเป็นจำนวนเงินก็ได้นะ
อ้าวจะ
แล้วเทียบกับเราขึ้นขายจั่งซี้มันก็
คนละทีปเลยแม่นบ่ครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันบ่ต้องเสี่ยงคือปลาแห้งนะ
ครับ ถึงบ่ให้เขาก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่ให้ก็หากินนำนี่แหละ
แพลงก์ตอนน้ำอิหยังธรรมชาติตะไคร่น้ำตามที่เขาหากินได้ตามธรรมชาติเลย
แม่น แม่นครับ เราก็
โอ้
ให้ก็ให้พวกรำพวกหยังมันก็บ่แพงเนาะ แต่มันก็ใหญ่คือกัน
ครับ
แต่ว่าปลานี่ถ้าเราถึงเวลาหมายถึงอายุมันถึงถ้าเราบ่อัดอาหารมันก็ ใหญ่แหน่บ่ใหญ่แหน่บัด
ครับผม
ไปขายก็ยากเดะซุมบ่ใหญ่
อ๋อครับ
คือที่เคยเลี้ยงมาเนาะ
ครับ
ก็เลยลองเบิ่งกุ้ง ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะว่า แถวนี้ก็บ่ทันมีแล้วก็
ครับ
มันก็แล้วแต่พื้นที่นำนะครับถ้าไผสนใจก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเอาอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อืม ครับ แต่กุ้งฝอยนี่ ผู้ผลิตนี่ยังน้อยอยู่
ถือว่าน้อยแรงครับ
แต่ตลาด <chuckles> แต่ตลาดนี่ต้องการสูงแรงน้อยคนที่จะเฮ็ดได้นำ
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อครับ
เพราะว่า บางเทื่อเราก็บ่รู้ว่าเพราะว่าคนคิดบ่คือกันเนาะบางเทื่อเพิ่น
ครับ
อาจจะยังคิดว่าเลี้ยงกุ้งฝอยมัน เลี้ยงไปมันก็ บ่คือจั่งซี้นะแบบว่า จักสิได้บ่ได้ส่ำกุ้งที่กินก็หาใส่นำหนองนำหยังเอาก็มีหั้นนะ
อืมแต่เวลาสิกินอีหลีมันหั้นบ่มีเนาะ <chuckles> กุ้งนำหนองก็ได้
<laughs>
<chuckles> เริ่มดับแนวไปแล้ว
ฮ้วยมันหายากอยู่เด้อครับ
ครับ
แต่ก่อนเคยดักได้บัดไปดักก็บ่มีคือกัน
อืมครับ
ก็เลยมาลองเบิ่ง แต่ว่าคนก็เริ่มมาสนใจแล้วเพราะว่าซุมเพิ่นมาซื้อพวกมาขอซื้อพวกพ่อแม่พันธุ์มันก็ มีเริ่มมีมาคือกัน
อืมเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ก็ แม่นครับก็แสดงว่าคนก็เริ่มสนใจกุ้งอยู่คือกัน
ครับมา ครับ มาเบิ่งงานมาเบิ่งหยังจั่งซี้เนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ
คือจั่งบ่อนี่เป็นธรรมชาติแรงฝั่งเทิงๆนี่จะตื้นเราก็ปลูกผักขะแยงอิหยังผักบุ้งก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับอันนี้เอามาปลูกไว้นะ
อืม
พอได้ใส่ต้มกบ
ครับผักขะแยงผักพายผักก้านจองนะครับเอ้าแสดงว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนให้มันมีผสมประสานนี่มันบ่แม่นแต่ว่าสิได้แต่กุ้งอย่างเดียวจั่งซั้นครับอ้ายนี่
แม่นครับ
พืชน้ำนี่อยู่ได้เลย
ได้ครับจริงๆแต่ก่อนบ่อที่เตรียมพ่อแม่พันธุ์แต่ก่อนก็นี่แหละปลูกพวกก้านจองพวกผักบุ้งนำแต่ว่าเราคุมเอาก็เก็บไปขายคือกันเนี่ย
ครับ อืม โอ้เสริมกันมาอีก
แต่ว่า จั่งว่าเอามาปลูกนี่แต่ว่ามันเป็นดินทรายมันบ่งาม <laughs> ต้องท่าให้มัน
<chuckles> ครับต้องรอให้เขา ปรับปรุงขึ้นมาอีกเนาะครับอ้าย
ให้ดินมันเป็นตะกอนเป็น
โอ
โคลน้ก่อน
นี่ครับพี่น้องบ่าวสลามพามาเบิ่งนะครับเป็นช่องทางหนึ่งสำหรับการที่จะ เป็นรายได้เสริมแล้วก็ที่จริงถ้าเราเฮ็ดจริงจังก็เป็นรายได้หลักได้เลยเด้นี่
แม่นครับ
เนาะอ้ายเนาะ
มันก็
ครับ
จับรอบหนึ่งคือเมื่อกี้ไปขายก็ได้อยู่500-600
500-600แล้วนั่น
แม่นครับ
ป๊าด
มันก็
ต้น
เป็นอีก
ทุนจักบาทครับซ้ำๆว่าคั่นนี่ <chuckles> 10 บาทได้บ่ครับ
ซื้อมา30 บาท <laughs> ต้นทุนตอนจับเลยแต่ว่า
ครับ
ตอนให้อาหารก็บ่หลายดอกห้ำสอบเรา600กว่าบาทก็ ยังบ่ทันถึงเครื่องอยู่เดือนหนึ่ง
ครับ
<laughs> 4 บ่อนะ
โอ้ ห้ามสอบหนึ่งลงทุนไป600นี่ก็จนฮอดมือจับเลย
แม่นครับ
<laughs> ครับ โอ้ดีแฮง
มันก็ อยู่ที่เราสังเกตมันต้องหมั่นสังเกต
ครับ
นำนะครับ
พฤติกรรมของเขานะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ เอาเห็นหูใจกุ้งไปเรื่อยแฮ่งดี
ครับ บ้านนี้อ้ายครับโทษนะครับอันบ่าวสลามลืมถามอย่างหนึ่งเลี้ยงบ่อดินกับเลี้ยงบ่อปูนบ่อพลาสติกนะครับเลี้ยงกระชังจังซี่ตัวอันไหนมันตอบโจทย์ที่สุดครับอ้าย
คันเว้านำผมเนาะครับก็คือถ้ามีพื้นที่ก็อยากให้เลี้ยงบ่อดิน
ครับ
เพราะว่า มันจะเร็วสุด เทียบกับ
อืม
บ่อพลาสติกได้บ่ได้ เลี้ยงรอดคือกันแต่ว่าการขยายพันธุ์อิหยังพวกนี้มันจะช้ากว่าบ่อดิน
ครับ
เพราะว่าพื้นที่มันก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ระบบน้ำระบบ เขาเอิ้นหยังก็การที่อยู่อาศัยมันก็ต่างกัน
อืม
อาหารมันก็ต่างกัน
ครับ
คือจั่งซี้ตามน้ำมันก็มีอาหารของมันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นบ่อพลาสติกบ่อปูนจั่งซี้มันผมว่ามัน
ครับ
บ่ได้เท่าบ่อดินนะ
ปัญหาจุกจิกมันจะมีหลายกว่าบ่อดินที่เราเลี้ยงจังซี่เนาะครับอ้าย
แม่น น้ำของน้ำมันน้อยถ้าคือจั่งบ่อปูนที่เคยเลี้ยง
ครับ
ถ้าบ่อยู่ในร่มนี่ฝนตกมานี่ไปเบิด <laughs>
<laughs> น็อกเลยแม่นบ่ครับ
บ่นอกก็ไต่ออกนะ
<laughs>
ว่าแต่มีน้ำไหลนี่เพิ่นนี่สิไปเลย
อืม โอ้น้ำไหลเข้าบ่ได้
แม่นเพราะว่าก่อนหน้านี้บ่อนี่ก็เคยรั่ว
อืม ครับ
ตอนที่บ่อเทิงนี่ บ่ทันได้ปล่อยกุ้ง
ครับ
มันมีน้ำไหลมากุ้งขึ้นไปเต็มเลย
<laughs>
ไปแพร่พันธุ์อยู่ข้างบนเต็มเลย
โอ้ครับกุ้งมันจะขึ้นตามน้ำ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นเสริมเป็นรายได้หลักก็ได้นะครับเด้อการตลาดบ่มีที่สิ้นสุดนะครับ สร้างรายได้บ่สิ้นสุดนะครับการตลาดก็กว้างขวางนะครับ แม่นแท้ภาคอีสานนะครับสำหรับกุ้งฝอยกุ้งเต้นนะครับเป็นที่นิยมที่สุดเลยนะครับ นี่ผู้ใดอยากมาได้พ่อแม่พันธุ์แล้วก็อยากมาเบิ่งงานก็สามารถมาได้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ขึ้นไว้ให้พี่น้องเฮาได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับเป็นวิทยาทานไปอีกหนึ่งวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ให้การติดตามนะครับขอบคุณอ้ายนะครับแบ่งปันนะครับเป็นวิทยาทานนะครับให้เกษตรกรนะครับ
ครับผม
ได้มีหนึ่งอาชีพได้มีกิจกรรมเฮ็ดนะครับแล้วก็ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะครับไว้พอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณอีกทีหนึ่งครับผม